ฟอเรสต้องมาจากป่าไหน
ป่าเชอร์วูด
นี่มันเป็นเรื่องเล่า นิทานนิยายแล้วกันจะแล้วแต่เอาไปเป็นหนังก็เรียกว่าเป็นหนังแล้วแต่อยากจะแต่งกัน
แต่จริงๆแล้วเนี่ยโดยหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะฮะป่าเชอร์วูดเนี่ยมีจริง
อืม
เป็นป่าอยู่ในเมืองนอตติงแฮมเนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็สนามของนอตติงแฮมแรกเริ่มเนี่ยไปเล่นที่สนามม้า
อืม
racecourse สนามม้านั้นน่ะอยู่ในบริเวณป่าเชอร์วูดคนที่ก่อตั้งสโมสรนอตติงแฮมเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเราเป็นฟอเรสต์แล้วกัน
อืม
เพราะมันเป็นป่าที่ดังใช่ไหม
อืม
มันก็เลยเป็นเอกลักษณ์มันเป็นทีมที่นามสกุลเนี่ยไม่เหมือนใครในโลกน้อยไม่มีเลยดีกว่าฟอเรสต์ใช่ไหม
คือส่วนใหญ่ก็ยูไนเต็ด
ยูไนเต็ด FC
FC อะไรพวกนี้อืม
ซิตี้ หรือในอังกฤษก็จะเป็นพวก Wanderers
อืม
โบตันอะไรเงี้ยอย่างที่แปลกอันคือ Brighton and Hove
อืม
ก็คือเอาเมืองโฮฟมารวมด้วยเมืองไบรตันแอนด์โฮฟแล้วลงท้ายด้วยอัลเบียนซึ่งอัลเบียนก็คุณหมวยก็เคยบอกแล้วว่าหมายถึงอะไร
อืม อืม
เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเนี้ยมันเป็นนามสกุลฟุตบอลอะ
อืม
แต่ฟอเรสต์มีอันเดียวแล้วเก่าแก่ในโลกเลย
อืม